เคยถูกเพื่อนเลิกคบหรือเปล่านะคะ ฮายสวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะกับช่องก็ถามมาเลย เป็นช่องใหม่แกะกล่องของเรานะคะ ก็เป็นช่องเกี่ยวกับ ตัวตนของตัวเองหรือว่าเล่าประสบการณ์ต่างๆ หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจกับช่องเรานะคะ อันนี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะ EP ที่ 1 ถึง 3 เราก็ ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น EP เกี่ยวกับ ตัวตนความชอบหรือว่าสิ่งต่างๆที่เราชอบนะคะ ต่อไปนี้เราก็จะมา พูดคุยเกี่ยวกับ สมัยเรียนแล้วกันนะคะ ใส่ชุดสีขาวนะคะ ใส่ชุดนักเรียน เพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดคุย 5 ข้อ 5 คำถามของเราค่ะ จากโรงเรียนเก่าของเรานะคะ แต่จริงๆเราก็อยากใส่ชุดนักเรียนนะคะ แต่ก็หาชุดนักเรียนไม่เจอพอดีว่าชุดนักเรียนหายไปไหนเราก็ไม่รู้ค่ะ ผ่านมาตั้งหลายปีแล้วนะคะ เราก็เลยใส่ชุดสีขาวแบบนี้แล้วกันนะคะ นี่สีขาวให้ออกเหมือนกับชุดนักเรียนนิดหน่อยนะคะ แต่จริงๆชุดนักเรียนก็เป็นชุดม.1 ถึงม.3 นะคะก็จะออกเป็นแบบนี้ เราก็เลยมาจำลองชุดนักเรียนนะคะ ก็ออกเป็นแบบนี้นะสีขาว ให้ฟิลชุดนักเรียนนะคะ เราก็เลย ใส่ชุดแบบนี้ค่ะ ไม่ให้เสียเวลาเรามาตอบคำถาม 5 ข้อ 5 คำถามของเรา โรงเรียนเก่านะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อ 5 คำถามด้วยกันนะคะงั้นเรามาคำถามแรกดีกว่าค่ะ เล่าเรื่องสมัยเรียนนะครั้งแรกนะคะ เราเรียน โรงเรียนบ้านไทรงามนะคะ โรงเรียนเก่าที่เราอยู่นะคะจากสมัยอนุบาลนะคะ ถึงป.6 นั่นเองคือโรงเรียนบ้านไทรงามนั่นเองนะคะ และตอนนี้เขาก็เปลี่ยนจากโรงเรียนบ้านไทรงามไปโรงเรียนเทศบาล 4 แล้วนะคะ เปลี่ยนไวมากเลยค่ะครั้งแรกเป็นโรงเรียนเก่าอยู่นะคะ เป็นโรงเรียน ที่เราอยู่ตั้งแต่สมัยอนุบาลนะคะ จนถึงป.6 นั่นเองนะคะ จะให้เรา สมัยเรียนตอนป.1 ถึงป.6 นะคะ เราเป็นคนนิ่งๆมากเลยค่ะไม่ค่อย พูดหรือว่าไม่ค่อย คุยกับใครเท่าไหร่นะคะเราเป็นคนเงียบๆนะคะ แล้วตอนนั้นเรานี่ผอมมากเลยค่ะผอมกว่าตอนนี้อีกนะคะ เราเป็นคนผอมตั้งแต่เด็กนะคะ เพราะว่าตอนเด็กเราผอมมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ พอมีเนื้อนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ ยังผอมอยู่เหมือนเดิมนะคะอนุบาลเราก็เป็นเด็กที่งอแงนะคะ แล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ชอบมาโรงเรียนนะคะเราก็จะร้องไห้แล้วก็ความเป็นเด็กอนุบาลนะคะเด็กอนุบาลก็ไม่อยากเรียนหนังสือนะคะเพราะว่ากลัวว่าเพื่อนจะแกล้งอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มาจากป.1 ถึงป.6 นะคะเราก็ได้อยู่ที่โรงเรียนบ้านไทรงามนะคะโรงเรียนเก่าของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็มีเพื่อนมากมายนะคะเพื่อนสนิทก็มีหลายคนมากๆเลยนะคะเพื่อนสนิทก็จะมีอยู่ 5-6 คนนะคะที่เราสนิทที่สุดนะคะแต่เราก็ไม่ค่อยพูดกับเขาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราเป็นคนเงียบๆนะคะไม่ค่อยพูดอะไรแบบไหนเลยนะคะเราก็เลยเป็นเด็กแบบนี้นะคะ ส่วนม.1 ถึงม.3 นะคะ เราก็มีเพื่อนมากมายเลยค่ะโรงเรียนของเราที่เราอยู่ตั้งแต่ม.1 ถึงม.3 ก็จะเป็นโรงเรียน บ้านปากน้ำนะคะ ตำบลนาป่านั่นเองนะคะม.1 ถึงม.3 เราเป็นคนพูดน้อยมากๆเลยค่ะค่อยพูดกับเพื่อนสักหน่อยค่ะเพราะเราเป็น เด็กใหม่ค่ะเราก็เลยไม่กล้าพูดไม่กล้าที่จะ พูดคุยกับเพื่อนๆนะคะแต่เพื่อนๆก็ มาคุยกับเรานะคะแล้วก็ถามชื่อว่าเราชื่ออะไร มาจากโรงเรียนไหนอะไรแบบนี้นะคะ พออยู่ไปอยู่มาแล้วก็มีเพื่อนทุกคนเลยนะคะโดยเฉพาะเพื่อนผู้หญิงนะคะ เพื่อนผู้หญิงก็มีทั้งหมด 7-8 คนนะคะ ที่เราอยู่กับเขานะคะสนิทมากๆน่าจะอยู่แค่3 คนนะคะ3 คนที่สนิทครั้งแรกนะคะ ฝนเฟิร์นแล้วก็กิฟอะไรแบบนี้นะคะคือเพื่อนของเรานั่นเองนะคะ หญิงล้วนนะคะมีทั้งหมด3 คนด้วยกันที่เราสนิทนะคะแล้วก็เป็นคนที่4เราก็ไปไหนมาไหนกับเพื่อนๆก็จะพูดบ้างอะไรบ้างถ้าเพื่อนถามเราก็จะคุย หรือว่าพูดกับเขาบ้างค่ะแต่ทุกครั้งที่อยู่ด้วยกันนะคะเราไม่ค่อยได้ พูดหรือว่าไม่ค่อยได้ชี้แนะเพื่อนๆหรือว่า พูดอะไรได้มากกว่านี้นะคะเพราะเราเป็นคนเขินมากเลยค่ะก็เป็นคนขี้อายมากเลยไม่กล้าที่จะพูดอะไรแบบนี้นะคะ และนี่คือการเล่าเรื่องสมัยเรียนของเราแต่อนุบาลถึงป.6 จากโรงเรียนบ้านไทรงามนะคะ จากม.1 ถึงม.3 ก็โรงเรียนบ้านปากน้ำนั่นเองเราจบแค่ม.3 เองนะคะไม่ได้เรียนต่อนะคะเราก็เลยได้จบแค่ม.3 นั่นเองนะคะ มีเพื่อนสนิทกี่คนนะคะ มีเพื่อนสนิทที่สุดที่พูดไปเมื่อกี้นะคะมีทั้งหมด3 คน 4 คนนะคะรวมถึงเราด้วยก็เป็นทั้งหมด4 คนนั่นเองนะ ที่พูดนะคะ ฝนเฟิร์นกิฟแล้วก็ตัวเองนะคะทั้งหมด4 คนที่เราสนิทนะคะแต่ครั้งแรกที่เราไปไหนมาไหนกับเพื่อนๆก็จะมีทั้งหมด 7-8 คน หรือว่าเพื่อนผู้หญิงทุกๆคนเลยนะคะเพื่อนผู้ชาย ไม่ค่อยมีเลยนะคะ ก็ชอบแต่แกล้งมากกว่านะคะเพราะว่าเพื่อนผู้ชายไม่ค่อย เล่นกับผู้หญิงเท่าไหร่ค่ะเขาก็ ผู้ชายก็ดื้อมากๆเลยนะ เราก็เลย ไม่ได้เล่นกับเขานะคะ ผู้ชายนี่ชอบแกล้งมากๆเลยค่ะชอบแกล้งผู้หญิงอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ ที่เราสนิทที่สุดน่าจะเป็น เพื่อนๆผู้หญิงมากกว่านะคะ ที่เราสนิท3คนด้วยกันนะคะ แล้วก็ทุกๆคนที่ เป็นเพื่อนกับเรานะคะ เราก็ถือว่าเพื่อนๆทุกคนก็เป็นเพื่อนของเราทั้งหมดเลยนะ ที่เราสนิทก็มี เพื่อนผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่สนิทที่สุดน่าจะเป็น3คนด้วยกันนะคะ ฝนเฟิร์นกิฟ อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่า เราชอบไปไหนมาไหนกับเขานะคะ เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนก็ มีเพื่อนเยอะแยะเลยนะคะ เพื่อนคนนั้นทีคนนี้ทีหรือว่าคนนั้นทีอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็เลยไม่ค่อย จะเข้าไปสนิทเท่าไหร่นะคะ ถ้าสนิทก็จะมีแค่3คนเท่านั้นเลยนะคะ เพื่อนที่สนิทที่สุดนะคะ อันนี้จากโรงเรียนบ้านปากน้ำนะคะ ส่วนเพื่อนสนิทที่โรงเรียน บ้านไทรงามหรือว่าโรงเรียนเทศบาล4อันใหม่นะคะ ก็มีทั้งหมด
2 3 4
3-4 คนแล้วกันนะคะ 3-4 คนจากโรงเรียนเก่าของเรานะคะ ก็คือโรงเรียน บ้านไทรงามนั่นเองนะคะ มีทั้งหมด4คนด้วยกันนะคะ ก็จะมีฝนเฟิร์นชื่อคล้ายกันนะคะ แล้วก็ตั๊กแล้วก็ค้างนะคะ ทั้งหมด4คนด้วยกันนะคะ รวมเราอีกก็5คนนะคะ จากโรงเรียนเก่านะคะ แต่ที่สนิทมากที่สุดน่าจะเป็นชื่อว่าตั๊กนะคะ1คนนั่นเองนะคะ เพราะว่าบ้านอยู่ ห่างๆกันนิดหน่อยนะคะ ที่สนิทที่สุดก็จะมีตั๊กนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเพื่อนทั้งหมด 3-4 คนนะคะที่เราสนิทที่สุดนะคะ จากโรงเรียนเก่าทั้ง2โรงเรียนนั่นเองนะคะ เพื่อนที่โรงเรียนเคยแกล้งไหมคะ ถ้าโรงเรียนเก่าตั้งแต่อนุบาลถึงป.6 ไม่ค่อยมีคนแกล้งสักเท่าไหร่ค่ะ ก็แค่พูดชื่อต่างๆนะคะ พูดอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ แต่เราก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ค่ะ ที่เพื่อนพูดก็ แล้วแต่ที่จะพูดกันแล้วกันค่ะ โดยเฉพาะผู้ชาย พวกผู้ชายชอบพูดหรือว่าชอบว่าผู้หญิงมากๆเลยค่ะ พอเราเป็นคนผอมนะคะ ก็ชอบ พูดชื่ออย่างงู้นอย่างนี้อะไรแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะ แต่ที่ แกล้งที่สุดนะคะ ที่แกล้งที่สุดน่าจะเป็นโรงเรียนบ้านปากน้ำนะคะ ที่เราเรียนม.1 ถึงม.3 ค่ะ ก็มีเพื่อนร้อนค่ะ หรือว่าเพื่อนแกล้งต่างๆ เพื่อนชอบว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ มีวันหนึ่งค่ะ เพื่อนผู้ชาย ว่าแล้วก็ชอบพูดชื่อแปลกๆนะคะที่เราพูดนะคะ แต่ยังไม่บอกแล้วกันนะคะว่าชื่ออะไรที่เพื่อนพูดกันนะคะ เพราะว่าเราจะมาพูดเกี่ยวกับ เพื่อนที่เคยแกล้งนะคะ เพื่อนที่เคยแกล้งที่สุดน่าจะ สกัดขานะคะ สกัดขาล้มมากค่ะ หัวเข่าก็เลยแตกมากๆเลยนะคะ เพราะเพื่อนสกัดขาเรานะคะ เพราะว่าขาเรา ไม่ค่อยแข็งแรงเลยค่ะ เราก็เลยล้มลงไปข้างล่างนะคะ แล้วเพื่อนก็ หัวเราะ ผู้ชายชอบแกล้งชอบทำอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าชอบแกล้งชอบว่าหรือว่า ชอบล้ออะไรแบบนี้ค่ะ เพราะเราไม่ค่อยชอบ พวกผู้ชายที่ชอบแกล้งหรือว่าแกล้งผู้หญิงที่มีทางสู้อะไรแบบนี้นะคะ เราก็ ติดมากๆเลยนะคะ ในตอนนั้นนะคะ ไม่ค่อยมีใครได้สนใจเราเท่าไหร่ค่ะยังว่าเราเป็นคนผอมนะคะ ขาลีบหรือว่า ตัวผอมหรือว่า ไม่ค่อยพูดหรือว่า กลัวว่าพี่กุล จะโลกออกจากปากอะไรแบบนี้ เพื่อนก็ชอบพูดว่าดูถูก เราหรือว่ากลั่นแกล้งเราต่างๆนะคะ แล้วก็อย่างที่สองเพื่อนผู้ชายไม่ได้เอาสมุดหนังสือมาค่ะ เราก็เอามานะคะ แล้วเพื่อนก็แย่งสมุดของเราค่ะ เราก็แย่งไปแย่งมานะคะ เพราะว่าพวกผู้ชายไม่ค่อยเอาสมุดหรือว่าหนังสือมานะคะ ก็แย่งเราไปแย่งไปแย่งมาค่ะ หนังสือเกือบขาดเลยนะคะมีความแกล้งของเพื่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนผู้ชายนี่ดื้อมากๆเลยค่ะ เราก็เลย โดนแกล้งบ่อยๆนะคะ เพราะเราเป็นคนเงียบๆค่ะ ไม่ค่อยพูด เพื่อนก็เลย มาแกล้งเราซะมากกว่านะคะ เราก็เลย ต้องยอมนะคะ ต่อไปก็ชอบเอาปากกาดินสอหรือว่า ยางลบของเราไปนะคะ แล้วก็ไม่เอามาคืนนะคะ เพื่อนผู้ชายก็ ไม่ชอบเอาของที่ ยืมเพื่อนมาคืนนะคะ เราก็เลย ถามคนนู้นว่าเมื่อไหร่จะเอาปากกาดินสอมาคะแต่เพื่อนบอกว่า ไม่ได้เอาไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำหายอะไรแบบนี้ เราก็ต้องซื้อใหม่นะคะซื้อปากกาดินสอใหม่นะคะ ครั้งแรกเราก็ไม่อยากให้ยืมค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเอาไปตอนไหนนะคะ เราก็เลยไม่ได้ปากกากับ ลิปผิดหรือว่ายางลบอะไร มาเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนเอาไปใช้แล้วก็ทำหายหรือว่า ไม่ยอมให้คืนนะคะ เพื่อนที่แกล้งที่สุดน่าจะเป็นเพื่อนผู้ชายนั่นเองแกล้งจากโรงเรียน บ้านปากน้ำนะคะ ฉายาที่เพื่อนเรียกกันนะคะ เพื่อนชอบเรียกแล้วว่าโมวี่ขี่จิ้งจกทะลุเพดาน จะพูดฉายาว่าโมวี่ขี่จิ้งจกทะลุเพดาน แปลกๆนะคะ เพื่อนชอบล้อแบบนี้ค่ะ ชอบพูดชื่อฉายาเราเรียกแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนมันสรรหาคำพูดไหนมาพูดนะคะ เราก็เลย ต้องได้ยินชื่อนี้นะคะ ชื่อโบวี่ เราชื่อโบนะคะ แต่เพื่อนมันชอบเรียกโบวี่ขี่จิ้งจกทะลุเพดานฉายาแปลกๆของเพื่อนนะคะ โดยเฉพาะพวกผู้ชาย นะชอบว่าแล้วก็ชอบ ดูถูกหรือว่าชอบล้อชื่อแปลกๆนะคะ ฉายาที่เพื่อนเรียกติดปาก ก็คือโบวี่ขี่จิ้งจกทะลุเพดานอะไรแบบนี้นะคะ แปลกๆนะคะ เราก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคำพูดของพวกผู้ชายก็ พูดอย่างงู้นอย่างนี้ ก็ปล่อยเขาไปนะคะ เราก็ไม่ค่อย พูดสักเท่าไหร่นะคะ เราก็ออกเงียบๆนะคะ แต่ในใจในชื่ออะไรก็ไม่ตั้งนะคะมาตั้งชื่อโบวี่ขี่จิ้งจกทะลุเพดาน ฉายาแปลกๆนะคะ เราก็เลย ได้เรียกกัน ฉายาแบบนี้นะคะ จากโรงเรียนเก่านะคะ โรงเรียน บ้านปากน้ำนั่นเองนะคะม.1 ถึงม.3 นะคะ ชอบเรียนนะคะ แต่ชอบพูดฉายาโมวี่ขี่จิ้งจกทะลุเพดาน ชื่อแปลกๆแบบนี้นะคะ เราก็ ได้ยินบ่อยๆนะคะ จนชินเลยนะคะ เคยถูกเพื่อนเลิกคบหรือเปล่านะคะ ไม่เคยนะคะไม่เคยถูกเพื่อนเลิกคบนะคะมีแต่เราเลิกคบเพื่อนนะคะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าทำไมนะคะเพราะเราไม่ค่อยอยากจะอยู่กับเพื่อนอะไรแบบนี้ค่ะเพราะเราไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่นะคะพูดน้อยมากๆเลยค่ะเราก็เลยไม่อยากจะพูดกับเพื่อนนะคะเราก็ ไม่ใช่ถึงกับแบบ เลิกคบเพื่อนค่ะเราแค่นั่งทานข้าวคนเดียว แบบเหงาๆนะคะเพราะเราอยากจะ ทานข้าวคนเดียวอะไรบ้างนะคะส่วนเพื่อนๆก็ ถามเรานะคะว่าทำไมไม่นั่งทานข้าวด้วยกันนะคะเพราะว่าเราชอบทานข้าวด้วยกัน เป็นทีมนะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าชีวิตตอนนั้นเป็นเพราะอะไรคะหรือว่าเบื่อเบื่อหรือว่าคิดมากอะไรแบบนี้ค่ะเราก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนกับเพื่อนเลยค่ะก็ไม่ถึงว่าเลิกคบหรือว่าเลิกอะไรค่ะเราแค่อยากจะมาโฟกัสกับตัวเองก่อนนะคะว่าตัวเอง จะสามารถ เปลี่ยนแปลงหรือว่าสามารถทำอะไรให้เพื่อนเข้าใจเรามากขึ้นนะคะเราก็ ไปนั่งทานข้าวคนเดียวนะคะ เพราะเราก็ อยากจะรู้ตัวของตัวเองนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะ และนี่คือทั้งหมดของช่องเรานะคะหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะคนชอบ5ข้อ5คำถามของเราก็สามารถฝากติดตามและเป็นแรงใจกับช่องเราต่อไปนะคะถ้าคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเราค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปดีช่องเราในวันนี้นะคะ และนี่ก็ คือเรื่องทั้งหมดของเราเกี่ยวกับสมัยเรียนของเรานะคะมีทั้งหมด5ข้อด้วยกันหรือว่า5คำถามด้วยกันนะคะหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะถ้าคนอยากรู้เกี่ยวกับ เราแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้เลยนะคะว่าอยากจะให้เรา เล่าประสบการณ์สมัยเรียนหรือว่าเล่าอะไรต่างๆก็สามารถติดตามได้เลยนะคะ ถ้ามีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับช่อง ก็ถามมาเลยดีนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ EP หน้าด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
1, 2, 3, 4.